คุยง่ายๆ เล่าให้ฟัง เล่ากันง่ายๆ พูดกันง่ายๆ ใช้ศัพท์ง่ายๆ เข้าใจกันง่ายๆ เรื่องอะไรครับ เรื่องปอปลานะครับผม
สวัสดีครับเพื่อนๆ พบกันอีกแล้วนะครับ ในเช้าวันหยุดสบายๆนะครับผม วันนี้ผมคุณชายสายปลาก็มีเรื่องเกี่ยวกับปลาหางนกยูงนะครับ มาเล่าให้เพื่อนๆได้ติดตามรับชมรับฟังกันอีกเช่นเคยนะครับผม วันนี้คุณชายสายปลาก็ได้รับออเดอร์นะครับผม ออเดอร์ส่งปลาอีกแล้วครับผม ช่วงนี้ไม่รู้เป็นอะไรนะครับ เพื่อนๆที่ติดตามทุกช่องทางเนี่ย เพื่อนๆที่ติดตามกันเนี่ย สั่งปลามาเรื่อยๆเลยนะครับ ก็มีความสุขที่ได้แบ่งปันปลาหางนกยูงสวยๆงามๆให้กับคนที่รักปลาแล้วก็อยากเลี้ยงปลาเหมือนๆกันนะครับผม ทริปนี้ออเดอร์นี้ก็ส่งไปไม่ไกลนะครับผม ที่จังหวัดนนทบุรีนะครับผม อำเภอบางสีทองนี่เองครับ ใกล้ๆกับที่ฟาร์มของเรานะครับผม อ่า เราก็ส่งไปเรียบร้อยแล้ว ทั้งหมดตัวผู้สาม ตัวเมียสามนะครับผม รวมเป็นสามคู่นะครับผม อ่า เป็นเกรดสองร้อยบาทนะครับ อ่า อันนี้เขาก็ลูกค้าอยากได้ปลาที่สวยในระดับหนึ่งนะครับผม ก็คือเกรดสองร้อยของเรา อ่า เราก็ส่งไปให้นะครับผม ลูกค้าสั่งสองคู่ ผมแถมให้อีกหนึ่งคู่ รวมเป็นสามคู่เลยครับ นี่เพื่อนๆดูเลยนะครับผม ปลาที่ส่งไปนั้น สุขภาพดีแข็งแรงสมบูรณ์นะครับผม ดูกันไปเรื่อยๆนะครับผม ทีละคู่ ทีละตอนกันไปเลยนะครับ นี่นะครับ เนี่ยถือโพสสวยๆ หลายๆโพสต่อเนื่องกันเนี่ย สวยงามมากๆเลยนะครับผม นี่ครับ โอ้โห สวยงามอลังการนะครับ สำหรับปลาเกรดสองร้อยบาทที่เราคัดส่งให้กับคุณลูกค้านั้นก็แตกต่างจากปลาเกรดสามร้อยค่อนข้างชัดเจนนะครับผม วิธีดูก็คือ อ่า เกรดสองร้อยบาทของผมนั้นก็จะเป็นปลาที่มีโครงสร้างที่ดีนะครับผม เป็นปลาที่มีโครงสร้างดี อ่า ค่อนข้างที่จะ อ่า ตัวใหญ่แล้วนะครับผม แต่ว่า แต่ว่าสีนั้นอาจจะไม่ได้จัดนะครับผม ไม่ได้จัดเหมือนกับปลาเกรดสามร้อยนะครับ อ่า หรือว่ามี อ่า บางส่วนบางมุมที่ยังไม่ใช่ตรงกับสายพันธุ์ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผม ก็คือเนี่ย อย่าง อย่างบางตัวนั้นก็กระโดงไม่ได้แผ่กลางแผ่กว้างนะครับผม เป็นกระโดงลู่ๆนะครับผม แต่เขามีรูปร่างที่ดีครับผม มี body ที่สมส่วน แล้วก็ อ่า บางตัวนั้นก็สีอาจจะไม่ได้แดงนะครับผม สียังไม่มา ก็ยังคงเอาไปลุ้นกันได้อีกนะครับผม เกรดสองร้อยบาท แต่เพื่อนๆเห็นไหมครับว่า ตัวตรงกลางเนี่ยครับผม หางนี่แดงแป๊ดเลยนะครับผม ก็ อ่า โดยรวมโดยรอบของออเดอร์นี้นั้น ผมก็จัดให้ตัวนี้สวยที่สุดนะครับผม ตัวหางแดงแป๊ดตัวนี้ก็ไม่เป็นไรนะครับผม แบ่งให้กับคุณลูกค้าไป ตัวนี้ก็เป็น ปลาที่ อ่า ก็ยิ่งแดงนะ เพื่อนๆก็เข้าใจเนาะ ยิ่งแดงก็คือยิ่งดีนะครับผม สำหรับ Red Dragon อ่ะ ตัดใจให้กับคุณลูกค้าไปแล้ว เรียกว่าคุ้มแน่นอนครับ ออเดอร์นี้ ต่อไปเรามาดูที่ปลาตัวเมียกันบ้างนะครับผม นี่เป็นปลาตัวเมียที่เราคัดส่งคุณลูกค้าไปในวันนี้นะครับผม เป็นตัวเมียที่มีโครงสร้างที่ดีนะครับผม ตัวเมียโครงสร้างที่ดี ตัวใหญ่ๆเลย สามตัวนะครับผม สามตัวเด็ดๆ เรียกได้ว่าเป็นแม่พันธุ์ชั้นยอดนะครับผม แล้วก็มีสุขภาพที่แข็งแรงสมบูรณ์ด้วยนะครับ เดี๋ยวเพื่อนๆก็เป็นสักขีพยานให้กันด้วยนะครับผม ว่าผมคัดปลาที่สมบูรณ์แข็งแรงแล้วนั้นส่งให้กับคุณลูกค้าไป เนี่ยดูสิครับ คุณลูกค้าสั่งสองคู่ ผมให้ไปเลยครับ สามคู่นะครับผม เรียกได้ว่า อื้อหือ เกิน เกิน เกินที่คาดหมายนะครับผม ได้ของแถมไปด้วย ก็ขอให้คุณลูกค้านั้นมีความสุขมากๆในการเลี้ยงปลาหางนกยูงนะครับผม ก็ขอให้ประสบความสำเร็จในทุกสิ่งที่ตั้งใจนะครับผม ขอให้เลี้ยงปลาด้วยความสุข ความสนุกก็จะตามมานะครับผม นี่ครับ สวยไหมครับผม เพื่อนๆที่ชมคลิปวิดีโอนี้อยู่ก็ถ้าเกิดสนใจที่จะเลี้ยงแล้วก็ถูกอกถูกใจในความสวยงาม ก็สามารถที่จะทักข้อความเข้ามาหาผมนะครับ ติดต่อผมมาได้ทุกทุกๆช่องทางเลยนะครับผม ผมก็ อ่า ขึ้นช่องทางการติดต่อไว้ที่บริเวณท้ายคลิปวิดีโอนี้นะครับผม ก็สนใจเลี้ยงปลาทักกันมาได้เลยนะครับผม ราคาจับต้องได้ครับ ไม่มีปัญหา ตอนนี้ผมก็ อ่ ยอดขายนั้นตอนนี้ถึงเป้าที่ผมตั้งใจเอาไว้แล้วนะครับผมถึงตั้งใจเอาไว้แล้วว่าสองปีนั้นจะต้อง มีออเดอร์เท่าไหร่นะครับผมตอนนี้ ถึงเรียบร้อยแล้วครับก็ เรียกได้ว่ามีความสุข มากๆจริงๆนะครับผมในการ เลี้ยงปลาหางนกยูงนะครับผมแล้วก็ได้ แบ่งปันปลาสวยงามให้กับ เพื่อนๆที่ มีความสนใจมีความชอบในการเลี้ยงปลานะครับผมนี่เพื่อนๆดูสิครับดูความแดงของ ปลาตัวนี้สิครับโอ้โห เอากลับคืนมาได้ไหมเนี่ย เทคนิคในการ คัดปลาส่งคุณลูกค้าของผมก็คืออย่างแรกเลยนะครับผม ปลาต้องมีความแข็งแรงสมบูรณ์นะครับ เรียกได้ว่าก่อนที่จะคัดลง คัด คัดบรรจุใส่ในถุงเนี่ย ผมจะตื่นขึ้นมาเช้าๆมาคัดปลาเนาะผมก็จะดูว่า ปลาตัวนั้นตัวนี้ตัวโน้นเนี่ย ว่ายน้ำ ไล่ป้อล่อปลาตัวเมียหรือเปล่านะครับผมปลาตัวผู้ที่ดีนั้นจะต้องว่ายน้ำไล่ป้อล่อปลาตัวเมียนะครับ ก็ ทุกตัวที่คัด ให้นั้นฟิตแน่นอนครับผม ว่ายน้ำไล่ต้อนล่อปลาตัวเมียแน่นอนครับแล้วก็ อ่า อย่างที่สองอ่าแข็งแรงแล้วอย่างที่สองก็คือ เราต้องรู้สึก เสียดายด้วยนะครับผม เราต้องรู้สึกเสียดายด้วย เมื่อเรารู้สึก เสียดายแล้วนั้นแสดงว่าเราได้คัด ปลาที่ดี มีคุณภาพให้กับ คุณลูกค้าไปนะครับผม เลี้ยงปลาให้สนุก และความสุขก็จะตามมา ชิมเครื่องดื่มอร่อยๆ พร้อมติดตามรับชมปลาหางนกยูงสวยๆงามๆได้ที่ Guppy Homecoff หรือที่ Red Holiday Guppy นะครับผมผ่านไปผ่านมาก็สามารถแวะมาชิมเครื่องดื่มที่ร้านได้นะครับผม อ่าร้านเราเปิดเฉพาะเสาร์อาทิตย์นะครับ เครื่องดื่มของเราก็มีเมนูมากมายเหมือนกับคาเฟ่อเมซอนเลยนะครับผม มีเมนูมากมายเปิดทุกวันเสาร์อาทิตย์เวลา แปดโมงถึงบ่ายสามโมงนะครับผมก็สามารถเข้ามาชิมเครื่องดื่มกันได้แล้วก็ ถ้าสนใจที่จะ อ่า ซื้อปลานะครับผมซื้อปลาที่ฟาร์มก็คัดกันไปได้เลยนะครับผมแจ้งราคามาครับเดี๋ยวผมคัดให้เอง คัดปลาโดยตรง โดยเจ้าของฟาร์มด้วยความชำนาญ เราจะคัดปลาที่สวยงามแล้วก็ สมบูรณ์แข็งแรง ให้ไปนะครับผม ราคาแตกต่างกันขึ้นอยู่กับ โครงสร้างความสวยงามของปลาตัวนั้นๆด้วยนะครับผมก็จะมีราคาที่แตกต่างกันไปนะครับผมแล้วก็ อ่าหลังจากที่เพื่อนๆรับชมปลาครบทั้ง หกตัวอ่าในหลายๆมุมมอง แล้วนะครับผมหลายๆมุมมองกันเรียบร้อยแล้วนะ หลังจากคลิปวิดีโอนี้ ผมก็จะ มี special อี พี ด้วยนะครับผมเป็น special คลิปวิดีโอของ ฝูงแม่ปลานะครับผมฝูงแม่ปลา Red Dragon ในตอนนี้เลยนะครับผมว่า อ่าแม่ปลา Red Dragon สวยๆคัด top grade มาให้คุณลูกค้าชมเนี่ย เป็นยังไงบ้างนะครับผมผมก็ จัดทำ คลิปวิดีโอเอาไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเพื่อนๆไปชมกันที่บริเวณท้ายคลิปวิดีโอนี้นะครับผม แล้วก็หลังจากที่ชมแม่พันธุ์ตัวโครงสร้างดีๆสวยๆตัวใหญ่ๆแล้วก็มีท้องอ่อนๆแล้วเนี่ย อ่าช่วงท้ายคลิปนะครับแล้วก็ เดี๋ยวไปชม พ่อพันธุ์ล็อตใหม่ด้วยนะครับผมฝูงพ่อพันธุ์ปลาหางนกยูงวัยรุ่นล็อตใหม่เนี่ย ของที่ฟาร์มตอนนี้นั้นเดี๋ยวเรามาอัปเดตกันนะครับว่า จะสวยงามขนาดไหนนะครับผม ฝูงพ่อพันธุ์ที่ดีมีคุณภาพของที่ฟาร์ม Red Holiday Guppy นะครับผมเรียกได้ว่าคลิปวิดีโอนี้จุใจกันเลยครับ เห็นทั้ง ปลาที่ส่งให้กับคุณลูกค้า แม่พันธุ์ของที่ฟาร์ม พ่อพันธุ์ของที่ฟาร์มแล้วก็ยังมีมุม Beautiful Sunset ด้วยนะครับผมเป็นมุมประจำที่มีทุกคลิปนะครับ เป็นมุมที่เราจะได้เห็นโครงสร้างความสวยงามของปลาหางนกยูงกันอย่าง เต็มที่ จุใจนะครับผมมุม Beautiful Sunset ในช่วงที่ แดดแสงแดดนั้นกำลังล้วงเข้ามาที่ฟาร์มนะครับผมล้วงโดนที่ตู้ปลาของเรานะครับผมเรียกได้ว่า มุมนั้นเราจะได้เห็นปลาในรูปแบบที่แบบสุดยอดเลยนะครับผมก็ เดี๋ยวสำหรับคลิปนี้ถ้าเกิดมี เสียงรบกวนใดๆก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับผมเพราะว่า มีรถขับผ่านระหว่างที่อัดคลิปพอดีก็ขออภัยไว้ด้วยนะครับ อ่าหลักๆของเราคือชมปลาสวยงามเนาะ เรียกได้ว่าถ้าชมคลิปของคุณชายสายปลา เพื่อนๆ จะได้ชมปลาสวยงามกันแบบว่าเต็มที่แน่นอนนะครับผมก็ขอให้เพื่อนๆ ติดตามรับชมกัน ตลอดไปนะครับผม จะเป็นกำลังใจให้กับผมในการผลิต คลิปวิดีโอดีๆอย่างต่อเนื่องต่อไปนะครับผมตอนนี้ก็เพื่อนๆชมปลาสวยงามตามคลิปวิดีโอ พร้อมกับ ฟังเพลงเพราะๆเขาคลอไประหว่างที่ ชมคลิปวิดีโอนะครับผมก็ขอบคุณมากๆที่ติดตามรับชมกัน เป็นกำลังใจให้กับผมมากๆเลยในการผลิตคลิปวิดีโอดีๆต่อไปครับแล้วพบกัน อี พี หน้า อี พี ถัดไปนะครับ เดี๋ยวคลิปนี้ผมไปก่อนนะครับบ๊ายบายครับ สวัสดีครับ
When I wake up, I feel cozy, yeah. Can you hold up? Don't need no coffee yet. You've got no makeup. How do you look so fine? Bust up, bust up. How did I make you mine? Stay a minute, another minute. Hold on a second, I love this moment, yeah. Stay a minute, another minute. Hold on a second, I love this moment, yeah. Don't you love when we take our time to make love? Promise you I'm not wasting time in the bathtub. We don't gotta rush, no. Never gonna rush, no. My life's in a slow-mo, always in a slow-mo. I still show up on time. Stay a minute, another minute. Hold on a second, I love this moment, yeah. Stay a minute, another minute. Hold on a second, I love this moment, yeah. Stay a minute, another minute. Hold on a second, I love this moment, yeah. Stay a minute, another minute. Hold on a second, I love this moment, yeah. You got me feeling loved, even though I hold us up. Let me know if you ever think that I am being too much. You got me feeling loved, even though I hold us up. Let me know if you ever think that I am being so. Just stay a minute, another minute. Hold on a second, I love this moment.
Yeah. Just stay a minute, another minute. Hold on a second, I love this moment, yeah. Just stay a minute, another minute. Hold on a second, I love this moment, yeah. Just stay a minute, another minute. Hold on a second, I love this moment, yeah. Just stay a minute. Stay a minute. Stay a minute, another minute. Stay a minute, another minute. Stay a minute. Stay a minute.
Deep within, here we go. But somehow I'm caught in the middle. Is this the end before we've even begun? Should I work against the flow? A drop in the ocean so endless. Reaching for our moments miles above. I just need one. Diving in to all this endless space. Falling stars, but still I see you. Sweet escape, a lovely start, but letting go's the hardest part. Swimming in this deep, deep blue. Hold my breath, looking up. Life moves in waves, it keeps changing. Catch a glimpse of what was you and me. It's gone again. Sinking in, back on the shore. One foot in front of the other. Close my eyes and feel you hold my hand just like you used to back then. These hopes dance high like sparks before they go out. But in that second, you're still mine.
Diving in to all this endless space, falling stars, but still I see you. Sweet escape, a lovely start, but letting go's the hardest part. Swimming in this deep, deep blue. I know I'm floating on this dream, but soon comes morning. For now I'll embrace our wondrous sea. Diving in to all this endless space, falling stars, but still I see you. Sweet escape, a lovely start, but letting go's the hardest part. Swimming in this deep, deep blue. I'm diving in. Falling stars, a lovely start. Swimming in this deep, deep blue.
Hmm, do you have a moment? And this very second, I know you feel the beat. Mm, do you feel the rhythm all the way? Mm, can you see the vision? Everything in this world will be okay. Can we be together all the way? I know you feel this movement right here. You just be vibing, reaching, reaching for something within you. I know You feel this movement right here. You just be vibing, reaching, reaching for something within you. Nights in California, fly, passing homes, yeah, right by sunset colored skies. Chilling by the ocean, driving up the mountain, soaked in the endless beauty, all of you. You know it feels alright, alright, alright. Um, yeah. Can you see the vision? Everything in this world will be okay. Can we be together all the way? I know you feel this movement right here. You just be vibing, reaching, reaching for something within you. I know you feel this movement right here. You just be vibing, reaching, reaching for something within you. Nights in California, fly, passing homes, yeah, right by sunset colored sky. Chilling by the ocean, driving up the mountain, soaked in the endless beauty, all of you. You know it feels alright, alright, alright. Mm. Tonight, all tonight, yeah.
I can't think nothing better than spending my day with you. My life is sunny and better, girl, when I'm with you. She illuminates so bright like a star in the skylines. She got the looks, the good, oh boy, I need her so bad in my life. Shawty, where you wanna go, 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 go?
London, Paris, Tokyo, oh, shorty, we could go. Don't need no luggage, nah, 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 nah. Don't need no stress, girl, nah, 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 nah. Just me and your sounds alright, sounds alright, girl. I want nobody but you. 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 Oh, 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 oh. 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 Would it make you feel better if I say this song's for you? When you feel down and bitter, shawty, I'll be there for you. We'll be like Bonnie and Clyde, hell with everybody else, you and me against the world, girl. You'll be my B, I'll be your J, yeah. We'll be so dangerous in love, girl. Shawty, where you wanna go, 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 go? London, Paris, Tokyo, oh, shawty, we could go. Don't need no luggage, nah, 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 nah. Don't need no stress, girl, nah, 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 nah. Just me and your sounds alright, sounds alright, girl. I want nobody but you. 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 Oh, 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 oh. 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 Nobody but you. I want nobody but you. I want nobody but you. I want nobody but you.
Life in a world that keeps changing. Think that it's progress you're making. Copy and paste pretty faces all the time. Pictures so perfect we play through, only cause you set up the angle. Web that you weave got us tangled, caught in what's before our eyes. Show off your fantasy reality, whoa. That's yours, but I'll keep doing mine.
You be living your good life. Catch a glimpse from the outside, then you see me now, see me now, see now. Don't need any timeline to prove that this is my life. I can see it now, see it now, see now. You be living your good life. Catch a glimpse of the outside, then you see me now, see me now, see me now. Don't need any timeline to prove that this is my life. I can see it now, see it now, see now. Beautiful people still make mistakes. It isn't perfection, what is it we chase? Bow for your fifteen seconds of fame. It's your time. Give me the messy, give me the pain. A rose will not grow without the rain. I wanna be someone who says there's more than meets the eye. Show off your fantasy reality, whoa. That's
พบกันใหม่ได้ในคลิปหน้าคลิปถัดไปนะครับ ถ้าชอบช่วยกดไลค์นะครับผม ถ้าใช่ช่วยกดแชร์นะครับผม ฝากติดตามกันไปเรื่อยๆด้วยนะครับ เป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับผม คุณชายสายปลา
See now. Don't need any timeline to prove that this is my life. I can see.